ก็ลูกก็เป็น เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เก้าแปด
อืม
ใช่ครับ
ระบบอากาศล่ะครับในส่วนนี้เทอร์โบเลือกใช้ของใครใบยอดใบเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหม
เทอร์โบผมใช้เป็น ห้าเก้าหกสิบ ครับพี่จริงๆ
ห้าเก้าสิบอืม
จริงๆผมใช้ทุกค่ายพี่เทอร์โบอะ
อืม
ของพี่ปิงมั่งของพวกกันทำให้มั่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมใช้ทุกค่าย
เออทุกสิ่งอย่างเรียกได้ว่าไม่ได้มีอะไรเรื่องของลูกตุกติกหรืออะไรยังไง
ก็ปกติทั่วไปครับพี่ ชุดไฟก็เป็นสลัมไวริ่งครับ
เออ เป็นสลัมไวลิ่ง
ใช่ครับ
เออฮะกล่องอาจารย์
พี่ซีเป็นคนทำให้
ใครนะฮะ
พี่ซีครับ
อ๋อสลัมไวลิ่งตรงนั้นรถบ้าน street use ต่างๆมีราคาให้ฟังด้วยรวมถึงมีอีกหลายๆอย่างให้เพื่อนได้ติดตามกันน้องชายคนนี้ครับผมเห็นมาเรียกว่าร่วมสิบปีแล้วเป็นทั้งตัวขับเป็นทั้งเรียกว่าหยิบจับทำรถอะไรของตัวเองอยู่นั่นน่ะจนใช้งานจริงเปล่า
จริงพี่
ใช่เหรอ
แอร์เย็นเพลงเพราะ
แล้วทำไมมันต้องอลังการขนาดนี้อ่ะ
เจ้าของเขาบอกว่าอยากไม่เหมือนใคร
เอออธิบายหน่อยสิ
ใช่พี่ ก็คันนี้ก็เป็นเครื่อง สามพัน ครับพี่
เออ
ไล่ข้าง ก็คืออุปกรณ์ไล่ข้างหนึ่งจุดเก้า
หรือยังไง
ครับพี่ สองพันยี่สิบ
เป็นหนึ่งจุด
พี่
อ๋อสองพันยี่สิบ
ใช่ครับ
อธิบายหน่อยครับดูงดงามมากคันนี้อีกหนึ่งคัน
คันนี้ก็เก็บห้องเครื่องก็ สเต็ปก็ค่อนข้างจะ full option หน่อย
full option
ใช่ เจ้าของรถบอกไม่เหมือนใคร
เออ
ก็ฝากติดตามอู่มอสกาลาดด้วยนะครับ เอ่อ เป็นอู่เล็กๆที่เด็กทำจริงๆ
อืม
ใช่ แล้วก็ถ้าพี่คิดว่าเด็กทำอะไรไม่ได้อะ ผมให้พี่คิดใหม่อีกทีนึง